สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่ 4 ไร่ 51 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงเลยนะครับ2,800,000 บาทนะครับ แปลงที่ขายก็คือแปลงนี้ครับผมอยู่ฝั่งขวานะครับ เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับ ราคานี้ก็ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้นะครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้ มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ถนนคอนกรีตมันสิ้นสุดตรงหน้าที่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนหินคุกนะครับ หน้ากว้างประมาณ 50 เมตร ด้านหน้าครับ ส่วนด้านหลังครับผมก็ความกว้างประมาณ 50 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งขวา จุดมุมเสาไฟฟ้าฝั่งขวาความยาวประมาณ 140 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายครับผม อยู่มุมเสาไฟฟ้าความยาวประมาณ 140 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยมากนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ทำสวนทำเกษตรนะครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากเงียบสงบเป็นส่วนตัวอยู่ที่สูงเลยนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 90 กิโลนะครับ ห่างจากอำเภอปากพลีโรงพยาบาลปากพลีประมาณ 10 กิโลนะครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโครประมาณ 15 กิโลนะครับ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรองประมาณ 14 กิโลนะครับ ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่ทางปราจีนบุรีประมาณ 15 กิโลนะครับผมขออนุญาตวนให้ดูปากทางเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนคอนกรีตสิ้นสุดตรงหน้าที่นะครับ ปากทางเข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตตลอดทางจนถึงหน้าที่แปลงนี้นะครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ เดินทางมาไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านมาตลอดทางอยู่ในซอยชุมชนหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ผมเหมาะปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทางเกษตรครับทำโคกหนองนา ทำสวนนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลงผมทั้งแปลงนะครับ ด้านข้างก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ผม ฝั่งซ้าย ด้านข้างก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ผมนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมเบอร์โทรของผมนะครับ 061 88 นะครับผม 22149 ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ